สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับวันนี้พบกัน จะมานำเสนอวิธี โทรศัพท์สอบถามข้อมูล หรือว่าสอบถามทวงอย่าว่าจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ กรณีเงินไม่เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เช่นวงเงินรูดสินค้ามันไม่เข้า หรือว่าเพิ่มกำลังซื้อไม่เข้าทำนองนี้ครับ ซึ่ง ประมาณเดือนมกราคมนี้เขาจะมีเงิน วงเงินรูดสินค้าเข้าเพิ่มกำลังซื้อ ถ้าเงินไม่เข้าเราจะทวงถามยังไง หรือแม้กระทั่งกดเงินสด เราโทรเช็คยอดวงเงินกดเงินสดแล้วไม่มีเงินเช่นผู้พิการวันที่ยี่สิบสอง อย่างนี้ โทรเช็คยอดกดเงินสดแล้วไม่มี หรือทุกวันที่สิบแปดเงินค่าน้ำค่าไฟ จริงๆแล้วเราควรจะได้แต่โทรเช็คยอดแล้วไม่มียอดกดเงินสด ทีนี้เราก็โทรทวงถามละครับทีนี้ โทรสอบถามรายละเอียดซึ่งก็มีวิธีโทร ก็คือจะต้องเตรียมข้อมูล ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะครับเลขประชาชนสิบสามหลักของ เจ้าของบัตรเลขสิบหกตัวหน้าบัตร ถ้าหากว่าเจ้าของบัตรโทรเองก็ไม่มีปัญหาโทรเลยเตรียมข้อมูลตามนี้แต่ถ้าหากว่าเจ้าของบัตรเจ้าของบัตรไม่ใช่คนโทรแต่ลูกหลานโทรให้เจ้าของบัตรจะต้องอยู่แถวนั้นเพราะว่าเวลาเขาเจ้าหน้าที่เขาสอบถามกลับมาเพื่อยืนยันตัวตนก็ต้องให้เจ้าของบัตรได้พูดก่อนเจ้าของบัตรก็จะมอบให้ลูกหลานเป็นผู้ทำหน้าที่โทรแทนก็ เขาจะได้ เขาเขาจะได้รับการโทรนะครับ เอาเตรียมข้อมูลตามนี้และโทรออกนะครับวิธีครับ วิธีโทรก็ต้องโทรในวันและเวลาราชการด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าโทรวันหยุดไม่มีคนรับสายนะครับ โทรครับกรณีเงินไม่เข้าแล้วอยากได้เงินต้องติดตามโทรโทรดังนี้นะครับ กดหมายเลขศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้าแล้วกดโทรออกครับ เมื่อกดโทรออกแล้วมันจะเป็นระบบรับสายอัตโนมัติก็ฟัง ฟังเสร็จแล้วก็กดแปดนะครับ กดแปดเสร็จแล้วฟังสักครู่จากนั้นก็กดเจ็ด จากนั้นก็ทำตามระบบที่เขาบอก ถ้ากดหนึ่งน่าจะเป็นภาษากลางนะครับกดสองเป็นภาษา อีสานหรือเปล่าไม่รู้ขั้นตอนที่สี่เนี่ยเป็นการกดเลือกภาษา ว่าท่านจะพูดภาษาอะไรกับเขานะครับ หลังจากนั้นก็ พูดแจ้งปัญหาไปว่าไม่มีเงินเข้าอะไรยังไงนะครับ คงจะทำเป็นนะครับทำตามขั้นตอนนี้ครับเอาทบทวนอีกครั้งครับวิธีโทร หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดหมายเลขศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า กดโทรออกเมื่อโทรติดแล้วฟังสักครู่จากนั้นกดแปดฟังสักครู่จากนั้นกดเจ็ดจากนั้นก็ทำตามระบบที่เขาบอก นะครับ ก็พูดคุยกับเขานะครับและแจ้งปัญหาเงินอะไรไม่เข้าก็บอกเข้าไป นะครับตามข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เราเตรียมมานะครับก็คงจะแก้ปัญหาได้นะครับ สวัสดีครับ